สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาให้พลังบวกแล้วก็มาให้กำลังใจกับพี่น้องทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องผู้พิการเหมือนกับผมนะครับ หรือว่าพี่น้องคนปกติทั่วไปนะครับวันวันผมก็อยู่แต่บ้านนะครับนี่ ออกกำลังกายครับผมนั่งวิวชงวิวเชนะครับออกกำลังกาย นะครับ นี่นะครับผมทำให้ดูทำให้เห็นนะครับว่า อ่าเราสามารถที่จะเข้ามาในโลกออนลงออนไลน์ได้นะพี่เนาะแล้วก็สามารถที่จะมาสร้างรายได้มาสร้างอาชีพเสริมให้กับเราอีกช่องทางหนึ่งครับเนาะ ซึ่ง ทุกคนสามารถทำได้นะครับขนาดคนพิการอย่างผมผมยังสามารถที่จะเข้ามาในโลกออนลงออนไลน์แล้วก็สามารถที่จะมาสร้างรายได้มาสร้างอาชีพเสริมให้กับตัวเองได้นะทุกคนเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นคนปกติทั่วไปหรือว่าพี่น้องผู้พิการทุกคนนะครับเนาะทุกคนก็ย่อมมีผิดหวัง หมดหวังท้อแท้ในชีวิตผมเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาหมดนะทุกคนนะ ท้อแท้หมดหวังในชีวิตนะครับเนาะโรคซึมทรงโรคซึมเศร้าอะไรผ่านมาหมดนะทุกคนเนาะนั่นแหละแต่ถ้าเราอยู่แต่จุดเดิมๆนะทุกคนนะ โรคนั้นมันก็จะอยู่ติดตัวเราไปตลอดนะทุกคนเนาะแต่ถ้าเราอ่าเปิดใจนะครับรับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับถึงถึงแม้ว่าร่างกายสภาพร่างกายเราจะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าใจเราสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้นะทุกคนเนาะเราพยายามให้พลังบวกให้กำลังใจกับตัวเองบ่อยๆนะกำลังใจที่ดีที่สุดไม่มีกำลังใจจากที่ไหนหรอกคนกำลังใจจากตัวเราเองนี่แหละพี่ๆเนาะ นั่นแหละผมเข้ามาในโลกออนไลน์ออนไลน์ผมไม่หวังกำไรอะไรมากมายหรอกทุกคน ได้กำไรมากกำไรน้อยผมไม่เคยสนใจหรอกแต่ผมสนุกที่เข้ามาในโลกออนไลน์ออนไลน์แล้วก็ได้มีมิตรภาพดีๆได้ เจอเพื่อนใหม่ๆแล้วก็มาให้กำลังใจกับหลายๆคนนะทุกคนก็ขอบคุณหลายๆคนที่คอมเมนต์มาในคลิปในอะไรเนาะผมก็พยายามทำคลิปแนวสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ทำให้คนทุกคนเห็นทำให้ทุกคนดูนะครับว่า ถึงแม้ว่าร่างกายเราไม่พร้อมแต่ถ้าใจเราพร้อม เราก็สามารถทำได้นะครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็นพี่น้องผู้พิการหรือว่าพี่น้องคนปกติทั่วไปนะครับเนาะเราก็สามารถที่จะเข้ามาในโลกออนไลน์ออนไลน์ มาเป็นในหน้าอ่าอ่า TikTok Shop ก็ได้นะครับเนาะหรือว่าในหน้าออนไลน์แอปช้อปปิ้งต่างๆก็ได้นะทุกคนเนาะนั่นแหละผมก็เอาหลายๆทางนะครับเนาะมีอันไหนที่มันถูกต้องตามกฎหมายก็ทำอันไหนที่ไม่มีความเสี่ยงผมก็ลงมือทำนะทุกคนเนาะนั่นแหละก็เป็นกำลังใจกับทุกคนสู้ชีวิตกันต่อไปนะครับเนาะถ้าอยากเรียนรู้หรือว่าอะไรก็ทักมาคอมเมนต์มาได้เนาะก็ยินดีแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันฟรีๆนะทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจกับทุกคนสู้ชีวิตกันต่อไปนะครับเนาะใครอยากเรียนรู้ด้านการทำ ธุรกิจออนไลน์ออนไลน์ก็ ทักมาได้นะพาไปเรียนรู้ฟรีเขาสอนฟรีทุกวันนะทุกคนนะ เรียนรู้แล้วถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องทำนะครับแต่ถ้าเรียนรู้แล้วชอบก็มาลงมือทำมาลุยกับผมได้ยินดีเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับผมสู้ๆนะครับทุกคน